ถ้าเราไปอิจฉา มันก็จะทำให้เราเดือดร้อน ครูบาอาจารย์จะเคยได้อ่านชาดก หรือว่าได้ยินครูบาอาจารย์ท่านแสดงให้ฟังเรื่องโลสกะติสสะชาดก หรือว่าโลสกะชาดก โลสกะ ชาดกเนี่ยเป็นเรื่องราวของพระรูปหนึ่ง ในอดีตชาตินี้เป็นคนที่มีความ ตานี เป็นคนที่ขี้อิจฉา นะครับ เป็นคนขี้อิจฉา ก็คือคนคนนี้มาเกิดอยู่ในหมู่บ้าน ชาวประมง นะครับ หมู่บ้านชาวประมงนี้มีครอบครัวอยู่ ประมาณ 1,000 ครอบครัว เป็นหมู่บ้านใหญ่ ตั้งแต่วันที่เด็กคนนี้มาเกิดครับ ชาวประมงไปหาปลาไม่เคยได้เลย บ่เคยได้ปลาจักเถื่อ ไปเมื่อใดก็ได้กลับมา ของเป่า ของเป่า อันนี้จำไว้ไม่ออกก็ดีพอออกก็ดีพระกระดาม เดี๋ยวจะว่าโอ้ย เฮาคือบท มีลาภสักการะคือเพิ่น เฮาคือบ่ถือหวยรวยเบอร์คือเพิ่น เฮาคือบ่ได้อันนั้นอันนี้คือเพิ่น เขาเอานั่นเอานี่มาแจกซอซอนั่นเอานี่มาแจกคือบ่ได้คือเพิ่นน่ะนะ เนี่ยก็ลองฟังเบิ่ง เนี่ยลองฟังเบิ่ง คนนี้พอมาจุติในท้องมารดานี่ครับ มาขออภัยมาปฏิสนธิ ชาวบ้านเดือดร้อน นะครับ ชาวบ้านเดือดร้อน เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนก็ประชุมกัน เมื่อประชุมกันก็บอกว่าเนี่ย แต่ก่อนพวกเราไปหากิน ไปหาปูหาปลาก็พอได้กิน พอได้ขาย แต่ปัจจุบันนี้ ทำไมมันจึงหาอะไรไม่ได้เลย สงสัยว่าในสังคมเราในหมู่บ้านของเราจะมีคนกาลกินี คนมีเสนียด ก็เลยแบ่งครอบครัวออกเป็นสองสิ่ง คนละครึ่ง คนละ500 ไอ้ฝ่ายที่ แม่ของเด็กคนนี้ครอบครัวของเด็กคนนี้ไปอยู่เนี่ย ไปหากินบ่หมัน แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปหากินเนี่ย ได้หาบได้ค้อนมาได้ใส่รถแกมา ชาวบ้านเขาก็รู้แล้วว่ามีคน เป็นตัวเสนียดอยู่ในกลุ่ม ก็แบ่งอีก จาก500ก็แบ่งลงมาครึ่ง 250 ก็ไป แบ่งลงมาเรื่อยๆจนเหลือ2ครอบครัว จนเหลือ2ครอบครัว พอเหลือสองครอบครัวทีนี้ ครอบครัวหนึ่ง ไปทางซ้ายครอบหนึ่งครัวหนึ่งไปทางขวาไอ้ครอบครัวที่ เด็กคนนี้ไม่อยู่ก็ไปหากินก็ได้มาจนล้นแต่ครอบครัวนี้ไม่ได้อะไรชาวบ้านก็เลย บอกว่านี่แหละคนกาลกินีครอบครัวนี้มีคนกาลกินีอยู่ ไล่ออกจากหมู่บ้าน ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่จะไล่ออกจากหมู่บ้านเนี่ย ท่านก็บอกว่า ในหมู่บ้านชาวประมงนั้น ไฟไหม้เจ็ดเถื่อ ไหม้เบิดหมู่บ้าน ถูกอาชญาถูกราชยาตั้ง7 ครั้ง คำว่าอาชญาราชยานั้นก็หมายว่า พระเจ้าแผ่นดิน สั่งปรับสั่งไหมตั้ง7 ครั้ง นะครับ เดี๋ยวจะ ไปเล่าประวัติให้ฟัง ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ พอเกิดขึ้นมาพอคลอดออกมาพ่อแม่ก็เลี้ยงดู ด้วยความฮักกันละฮักลูก แต่ว่า มันจะฮักได้ซ้ำใดเนาะมันแนวมันอดอยาก เด็กคนนี้อายุ7 ขวบ พ่อแม่เลี้ยงบ่ไหวแล้วบักลามึงหากินเองเด้อว่าจะเอากระโปงให้ไปหาขอท่านกินเด้อ พ่อแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปทางนี้ว่าแต่ พอลูกหันหลังให้กันลอยหนีทิมลูก ทิมลูก ทีนี้ เด็กคนนี้ก็ขอไปเด็กกินบ้างอดบ้าง แต่ละวันแต่ละวันนั้นไม่เคยอิ่มท้องเลย คือยังไม่ออกล่างถ้วยล่างบ้วงนี่แหละก็ไปเก็บเอาอยู่หม่องที่เขาเทขยะนั่นแหละ จังได้กิน ไปขอก็ไม่ได้กิน วันหนึ่งหลวงพ่อสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาต ไปเห็นเด็กนี่ก็เกิดความสงสาร เกิดความสงสาร ก็เลยเรียกมาบอกว่าไอ้หนู เองเป็นใครเป็นลูกเต้าเหล่ากอใคร เด็กคนนี้ก็ ด้วย ความเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจรจาบอกว่าผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ ผมเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่เอาทิ้งผมแล้ว คนเฮาเนี่ยคันเห็นเด็กหน่อยมันเป็นตาหักเนาะ แต่ว่าเด็กหน่อยผู้นี้เนี่ยผู้ใดเห็นกับมิตรสั่งอยาก มิตรอยากสั่งนะ มิตร ผู้ใดก็รังเกียจ หลวงพ่อสารีบุตรก็เลยบอกว่า เองไปบวชกับ หลวงพ่อไหมล่ะ โอ้ยผม เป็นลูกกำพร้า จะไปบวชยังไง หลวงพ่อสารีบุตรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเองอยากบวชเดี๋ยวหลวงพ่อให้บวช เด็กคนนี้ก็ไปบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ไปบิณฑบาต จนกระทั่งบวชเป็นพระ จนกระทั่งใกล้จะวันปรินิพพานนั่นแหละ วันนิพพาน ไม่เคยได้ฉันอาหารอิ่มเลย เนี่ยบ่เคยได้ฉันอาหารอิ่ม ไปบิณฑบาตจังซี่ย่างเข้าไปไม่ออกเตรียมสิใส่บาตรทึดๆเนี่ย พอผ่านพอย่างไปแล้วเนี่ย ไม่ออกกลับเหลียวบ่เห็นเรา หรือกันเหลียวเห็น ก็จะเหลียวเห็นว่าบาตรเพิ่นเต็มแล้ว บาตรเต็มแล้วก็สิบ่ใส่น่ะนะ กันย่างไปเป็นแถวคือเฮาพวกเฮาเนี่ยเกือบ100รูปนี่ กันย่างไป เป็นแถวเนี่ยกัน พระรูปนี้ หลวงพ่อโลสกะอยู่นี่ บาตรนี่ ไม่ออกสิเหลียวเห็นเต็มอยู่ตลอด สิบ่ได้กินอาหาร เนี่ยสิบ่ได้กิน ไปอยู่ท้ายเขาใส่บาตรครับไปบ่ฮอด นะ หลวงพ่อเพิ่นก็ลิตนเอาสันเจ้าไปเป็น ย่างเป็นหัวแถวเด้อ ไปย่างหัวแถวไม่ออกก็ว่าเอ้ยมื้อวานเนี่ยเขาใส่บาตรบ่ทั่วมันว่า ไปใส่ทั้งท้ายว่าซั่น ใส่ทั้งท้ายมาฮอดหัวกับ เบิดคือเก่าบ่ฮอด มื้อที่สามอุปัชฌาย์ก็บอกเอ้ยเนี่ย มันลำบาก เอาจังซี่เจ้าไปอยู่ตรงกลาง ไม่ออกนั่งทั้งหลายทั้งปวงมาใส่บาตรก็บอกเอาสิหมู่บ้านเนี่ยเขาใส่บาตรบ่ครบ แบ่งเป็นสองฝ่ายว่าซั่นข่อยเอาทั้งหัวเจ้าเอาทั้งท้ายเด้อว่าซั่น มาฮอดองค์กลางก็บ่ได้คือเก่า ครับ บ่ได้คือเก่า หลวงพ่อท่านก็ปลงธรรมสังเวช ว่าพระรูปนี้มีบุพกรรม มีบุพกรรม หลวงพ่อสงสารก็บอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้น มาเดี๋ยว ไปกับหลวงพ่อหลวงพ่อจะพาไปบิณฑบาต โยมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าเห็นหลวงพ่อสารีบุตรเนี่ยดีอกดีใจ แต่ละเมื่อขณะหลวงพ่อไปบิณฑบาตโอ้ยหลวงพ่อเข้ามาแล้วเตรียม ข้าวปลาอาหารมาลงคุกคุณเลย วันนั้นลูกศิษย์เดินตามหลังไปเนี่ย โยม เหลียวบ่เห็นหลวงพ่อจักคน เหลียวบ่เห็นหลวงพ่อจักคนจนกระทั่งหลวงพ่อบอกเนี่ย บุพกรรมของพระรูปนี้แห้ง ข้าสัน เอาจังซี่ เนี่ยเอาจังซี่ ให้ไปถ่ายอยู่วัดเด้อ หลวงพ่อก็เข้าไปบิณฑบาตใหม่ ผู้นั่นก็ออกมาใส่บาตรผู้นี้ก็ออกมานิมนต์มาฉันอยู่เฮือนขาหน่อย ต่างคนต่างนิมนต์ ต่างคนต่างนิมนต์มาฉัน แต่ละเฮือนแต่ละเฮือน เมื่อหลวงพ่อฉันเสร็จ ก็ บอกโยมว่า มีพระรูปหนึ่งอยู่ที่วัด ให้โยมจัดสำรับให้หน่อยให้คนเอาไปถวายพระรูปนั้นให้หน่อย พระรูปนั้นยังไม่ได้ฉันอาหารเลย เป็นยังไงบ้างครับ ให้ คนเอาไปคนที่ถือยางมาวัดนะครับ ก็จะเป็นวัยรุ่นหรือยังไงแหละมาฮอดกลางทางลืมพระ นั่งพากันนั่งกินอยู่กลางทางครับ กินอาหารเบิด นะครับ ลืมพระ ทีนี้หลวงพ่อท่านฉันกลับมาวัดก็ถามว่านี่คุณ ได้ฉันอาหารหรือยัง ได้ฉันบิณฑบาตหรือยัง ไม่มีเลยหลวงพ่อไม่มียังไม่มีใครเอาอาหารมา หลวงพ่อเกิดความสลดสังเวช คือวันนั้นพระรูปนี้จะนิพพาน เป็นพระอรหันต์ไหน อย่าว่าพระอรหันต์สิ มีลาภสักการะมีอาหารบิณฑบาตได้ทุกองค์เนี่ย หลวงพ่อโลสกานี้เป็นพระอรหันต์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ แสดงฤทธิ์แสดงเดชหรือว่าเพราะบุพกรรมของท่าน จึงทำให้ญาติโยมนั้น ไม่ได้ มีความเมตตาไม่ได้ มีความกรุณา หรือแม้กระทั่ง อาหารบิณฑบาตเนี่ยท่านพรรณนาไว้ว่า เวลาที่โยมเอาใส่บาตรนะครับ จะตักใส่ หลายปานใดก็ตามครับ ถึงแม้ว่าจะใส่ อาหาร ข้าวเป็นกล่องอาหารเป็นหม้อก็ตามมันจะเหือดจะแห้งหายไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอะไรจากความอิจฉา หลวงพ่อสารีบุตรท่านก็ปลงธรรมสังเวชบอกว่าเนี่ย ยังไงยังไงพระรูปนี้จะนิพพานในวันนี้ ก็ดูเวลาแล้วก็ ยังไม่ถึงเวลาวิกาล ว่าง่ายคือยังบ่เที่ยง หลวงพ่อก็บอกว่าเอางั้นรออยู่ตรงนี้แหละ ท่านก็เข้าไปบิณฑบาตใหม่ ถ้าจะเข้าไป ในหมู่บ้านญาติโยมก็ไปทำการทำงานแล้วเพราะว่าเลยเวลา ไปบิณฑบาต ก็เดินไปที่ ประตูพระราชวัง พระเจ้าแผ่นดินเห็นก็ดีอกดีใจ ว่าพระเถระมาแต่ว่าทำไมถึงมาผิดเวลา เนี่ย มาผิดเวลา อาหารก็เบิดได้ครับ อาหารในวังถึงว่าจะมีอย่างก็แล้วแต่ขัดไปผิดเวลาก็เบิด พระเจ้าแผ่นดินเมื่อ เห็นหลวงพ่อสารีบุตรเข้าไปที่วัง ก็ได้ถวาย เภสัชเนี่ย เพิ่นว่าได้ถวายของหวาน ของหวานสี่อย่าง แต่สีน้ำเพิงน้ำอ้อยเนี่ยละมั่งของหวานในยุคนั้นสมัยนั้นเนาะ ถวายจนเต็มบาตรนะครับ หลวงพ่อเมื่อรับแล้วก็เดินกลับมาวัด เดินกลับมาวัดหลวงพ่อก็เรียกลูกศิษย์มาบอกว่า เอาได้เวลา มาฉันแล้ว มาฉันก่อนที่มันจะเลยเวลา พระรูปนั้นก็อาย ด้วยความเคารพในพระอุปัชฌาย์นะครับ ก็จะไปรับบาตรกับพระอุปัชฌาย์ สิไปอุ้มเอาบาตรนะพระอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์บอกว่าบ่ต้อง ถ้าเธอจับบาตร จากมือเรา อาหารนี้จะไม่เหลือจาก อาหารที่อยู่ในบาตรนี้จะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นเราจะอุ้มบาตรนะ ให้เธอนั้น ให้เธอตักอยู่ในบาตรนี้กิน ฉัน นะนำใจอุปชาเลยครับหลวงพ่อสารีบุตรสุดยอด อุ้มบาตรให้ลูกศิษย์กินอาหารฉันอาหาร นะครับ พระรูปนั้นแหละ ก็นั่ง ฉันอาหารอยู่ตรงนั้นเลยครับ ได้กินอิ่ม นะครับได้กินอิ่มมีวันนั้นครั้งเดียว หลังจากฉันอาหารอิ่มท่านก็นิพพาน พระก็มา คุยกันนี่ ว่าทำไมพระโลสกะเนี่ยถึงเป็นคนที่มีลาภน้อย เนี่ยถึงมีลาภน้อยคำว่าลาภนี่ก็คืออาหารบิณฑบาตนั่นแหละไม่มี กินมื้ออดมื้อ หาอะไรก็ไม่ได้กิน พระเจ้า ก็เสด็จมา ถามความเป็นไปเป็นมาในเรื่องของการสนทนากัน